คุณปีนุชถามว่า sync กับ Google Form ได้ไหมคำตอบคือ sync กับ Google Sheet ครับ เอา Google Form เอามาเก็บใน Google Sheet แล้วก็ Power BI มาจับกับ Google Sheet แล้วก็หยิบได้ครับ Power BI ต่างกับ Tableau อย่างไร ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ผมให้ลองดูที่ตรงนี้ใน paper นี้นะ ถ้าผมลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เขาจะมีเป็นเหมือน quad เป็น paper ของ Magic Quadrant ที่ Gartner ทำนะครับ แล้วก็เทียบว่าในด้านของต่างๆของ Microsoft Power BI นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง 2 ด้านนะครับ ด้านที่ 1 คือด้าน ability to execute โอเค แล้วก็ด้านที่ 2 ชื่อว่า completeness of vision ถ้าสมมติว่าผมอยากจะเอาเจ้าเนี่ยนะครับ เอามาโชว์นะครับ เอาเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งมีหลายโปรแกรมมากเลยนะ หลายโปรแกรมมากๆนะครับ Power BI อยู่ในเลเวลตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็น leader ใน leader ของเราจะมีหลักๆ อยู่ด้วยกัน ผมว่าหลักๆนะก็คือมี Microsoft มี Tableau ที่เมื่อกี้บางท่านถามเนาะ Microsoft ของเราอยู่นี้ Tableau อยู่ตรงนี้ คือมันเป็นโปรแกรมด้านเขาเรียกว่าด้าน Business Intelligence นะครับ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์โดยส่วนตัวผมไม่เคยใช้ Tableau นะครับ ผมเคยใช้ตัวนี้ Qlik นะครับ ซึ่ง Qlik ก็ดีนะ แต่ว่าคะแนนมันเหมือน drop ลงไปนิดนึง แต่ว่าเขาคงมีการเปรียบเทียบในแต่ละส่วนนะ แต่ว่า Power BI เนี่ยความเจ๋งของมันคือมันอัปเดต อัปเดตเรื่อย อัปเดตตลอดเวลาทุกเดือน แทบทุกเดือนเอางี้แล้วกันนะครับนะแทบทุกเดือนนะดังนั้นฟีเจอร์ต่างๆ ก็จะมีฟีเจอร์ที่เยอะมากขึ้นนะจะได้เห็นมุมประมาณนี้นะดังนั้นอันนี้เป็น paper ของ Gartner นะครับนะคุณกันดาบอกว่ากำลังใช้การทำ get ข้อมูลจาก SQL ยากมากค่ะคำตอบคือไม่ยากครับ แค่ไม่เคยแค่นั้นแหละ โอเค ซึ่งเดี๋ยวถ้าเคยหรือเคย connect แล้วมันจะง่ายเนาะคุณสุรถามว่า Power BI ที่แสดงบนเว็บสามารถหมุนข้อมูลได้เหมือน Pivot Table ใน Excel ไหมคำตอบก็คือผมบอกว่าทำได้แล้วก็ทำได้ซับซ้อนกว่าเอางี้ละกัน เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะครับ คุณปีเตอร์ถามว่าการแชร์นี้ต้องจ่ายรายเดือนใช่หรือไม่ครับ คือถ้าสมมุติว่าการใช้งานนะ โอเค เราสมัครได้ฟรีถูกไหมครับMicrosoft บอกว่า เฮ้ย ถ้าสมมติว่าพี่จะใช้เป็นแบบสร้างรายงานบนเครื่องของเราเนี่ยฟรี โยนขึ้นคลาวด์ฟรี พี่เปิดดูอยู่คนเดียวฟรี แต่ถ้าพี่จะแชร์ให้หัวหน้าด้วย ขอเสียตังค์นิดนึงแล้วกัน 9.99 เหรียญต่อเดือนต่อ user ของคนสร้างและคนแชร์ แค่นั้นเองนะครับเนาะ limitation แรกที่ทุกคนจะเจอครับ คือเรื่องแชร์ ถ้าไม่แชร์ เฮ้ย จะไป present ยกโน้ตบุ๊กที่เป็น report เอาไปเสียบโปรเจคเตอร์ก็ไม่ต้องแชร์ ก็เปิดดูเลยนะครับ เอ้ย จะส่งไฟล์ให้เพื่อนร่วมงาน ส่งไปเป็นไฟล์ เพื่อนก็เปิดดูได้นะ แต่อาจจะ refresh ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ส่ง data source ไปดังนั้นการวางโครงสร้างเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับดังนั้นการกระบวนการในการวางโครงสร้างตรงนี้สำคัญมากๆส่งให้เพื่อนดูได้ครับ โอเคคุณธนงศักดิ์ถามว่าไฟล์ PBIX ส่งให้เพื่อนดูหรือแก้ไขต่อได้หรือไม่คำตอบคือได้นะแต่ว่า กระบวนการผมต้องบอกว่าไฟล์ PBIX ของเราอะครับของคุณธนงศักดิ์นะครับถ้าสมมติส่งให้เพื่อนดูนะครับก็ เดี๋ยวนะส่งให้เพื่อนดูหรือว่าแก้ไขนะครับสามารถทำได้แต่ว่าสิ่งที่มักจะ ใช้งานไม่ได้เมื่อส่งเป็นไฟล์ PBIX ไปก็คืออย่างเช่นในเครื่องผม Excel ผมไฟล์ผมอยู่ที่ Desktop แต่เวลาผมส่งไปให้เพื่อนผมอาจจะไม่ได้ส่ง Excel ไปให้แต่ถามว่าข้อมูลอยู่ในไฟล์ PBIX ไหมอยู่แต่ถ้าสมมติ Excel ผมเปลี่ยน ผมจะ refresh มันไม่ได้แค่นั้นเอง แต่นั้นจะให้มันลิงก์กันได้ก็ต้องเชื่อมโยงหรือว่าวางโครงสร้างที่ดีนะครับถึงจะได้เนาะโอเคคนที่เราแชร์ report ให้เขาดูต้องเป็น License Pro หรือไม่ถ้าใช่ครับคือถ้าสมมติพูดถึงแชร์นะแชร์ทั้งคนสร้างและแชร์ทั้งคนดู ก็จะต้องทั้งคู่เลยครับ คนละ เนี่ยคนละ 9.99 เหรียญต่อเดือนเนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครแบบใช้งานซับซ้อนนะ Microsoft ก็จะมี Power BI Premium คุณยุ้ยถามว่านำ BI ขึ้น SharePoint ต้องซื้อ license ใช่ไหม ขึ้น SharePoint ใช่ไหมครับ ไม่ต้องนะครับขึ้นกับว่าโครงสร้างของการแชร์เอางี้แล้วกันคือมันมีทั้งแบบต้องและแบบไม่ต้องนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าแบบที่ต้องใช้สิทธิ์ในการเข้าถึง เช่นคนที่ดู report นี้แม้อยู่บน SharePoint เขาต้อง sign in เขาต้องใช้งานนี้อันนี้แชร์แบบนี้เสียตังค์ แต่ถ้าสมมติว่าคุณยุ้ยบอกว่าเฮ้ยฉันแชร์แบบ publish to web เลยแต่เนี้ย serious นะข้อมูลคือคนทั่วโลกเห็นนะแม้ว่าไปไว้ใน SharePoint ในองค์กร ถ้าข้อมูล serious ก็อาจจะไม่น่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับดังนั้นก็จะมีทั้งแบบฟรีและไม่ฟรีเอางี้แล้วกันนะครับคุณปีเตอร์ถามว่าในกรณีเชื่อม Data จาก Excel OneDrive ของตัวเองแล้วส่งไปให้เพื่อนเป็นไฟล์ PBIX จะ refresh ได้ใช่หรือไม่ถ้าสมมติเขามีสิทธิ์ในการเข้าถึง OneDrive ของคุณปีเตอร์ก็อันนี้เขาก็น่าจะเห็นข้อมูลครับคุณอ้วนบอกว่าแสดงว่าเราสามารถลิงก์กับ Data ที่แชร์แบบ Public ได้ด้วยใช่ไหม เช่น conversion rate ถูกต้องครับ ถูกต้องครับในภาพนี้นะ ในภาพนี้เลยครับก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรามีข้อมูลอย่างนี้นะ สมมติว่าเวลาถ้าเราทำ report ใช่ป่ะอย่างเวลาเราทำ report ที่ตรงนี้ครับ ผมสามารถเอาข้อมูลอัตราแลกเปลี่ยน exchange rate จาก Bank of Thailand ข้อมูลเปลี่ยนทุกวันเช้าเปลี่ยนบ่ายเปลี่ยนนะครับผมสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ข้อมูลอัตราราคาน้ำมันราคาทองอะไรพวกนี้ครับผมสามารถเอาข้อมูลนี้มาเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเพื่อใช้ในการคำนวณได้ นะครับแต่ว่าการคำนวณอาจจะต้องอยู่แถวๆนี้นะ อยู่แถวๆนี้ก็เรียกว่าอาจจะต้องใช้ DAX เข้ามาประมวลผลอะไรพวกนี้ครับ เพื่อออกรายงาน โอเค คุณนัทชาถามว่าเวลาย้ายไฟล์ PBIX และ Excel ไปที่ไดรฟ์อื่น ต้องแก้ Data Source ทุกครั้งไหม ไฟล์ PBIX ไม่ซีเรียสนะ ย้ายได้ แต่ Excel ไฟล์มีผล เพราะใน Power Query มันจะนับไปครับว่า เฮ้ย ฉันมี Excel ไฟล์ชื่อว่าไฟล์นี้อยู่ใน Drive C โฟลเดอร์นี้ มันจะจำโฟลเดอร์ครับ แต่ไฟล์ PBIX ไม่ซีเรียสนะ ไฟล์ PBIX ส่งไปเปิด Drive C Drive D อะไรก็ได้นะครับ